ไบรอันดูบอกว่าเขามาจากช่วงยุคความเชื่อเนี่ยเขาไม่ได้ต่อต้านคณะนั้น มีความจริงมากมายที่ถูกเปิดเผยที่เขาได้รับผ่านการสอนเหล่านั้นและเขาก็ยังเป็นบุคคลแห่งความเชื่ออยู่ทุกวันนี้ แต่ว่าคนจำนวนมากทีเดียวก็ไม่เข้าใจว่าความเชื่อคือการที่เราเข้ามารับสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้แล้วเขาทำให้ความเชื่อกลายเป็นการงาน บางอย่างที่เขาต้องทำเพื่อพยายามให้พระเจ้าเคลื่อนไหวกระทำกิจ แล้วเขาก็ผิดหวังอย่างมาก มีคนพันๆคนที่ทุกวันนี้ไม่ได้ไปร่วมโบสถ์ไหนเลยเพราะว่าเขาผิดหวัง เขาทำทุกอย่างแล้วที่เขารู้ว่าต้องทำที่ถูกสอนว่าให้ทำเขากดทุกปุ่มแล้วอะทำทุกอย่างแล้วแต่พระเจ้าก็ยังไม่ทำอะไรเลยสักที เขารู้สึกว่าพระเจ้าทำให้เขาผิดหวังเพราะว่าเขาทำทุกอย่างแล้วแต่พระเจ้าไม่ตอบสนองอย่างที่คนเขาสอนว่าพระองค์ต้องตอบสนองแบบนี้สิ ปัญหานี้จะถูกขจัด ออกไปได้หมดเลยถ้าเขาเข้าใจว่าความเชื่อเป็นเพียงการที่เราเข้ามารับสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้แล้วเราไม่ต้องพยายามให้พระเจ้าทำอะไร ความเชื่อไม่ใช่เรื่องของการทำให้พระเจ้าประทานอะไรให้เรา แต่มันคือการที่เราเรียนรู้ว่าจะรับอย่างไรต่างหาก คุณเข้าใจสิ่งนี้เมื่อไหร่จะทำให้ชีวิตคริสเตียนของคุณเนี่ยง่ายมากเหตุผลที่เราศึกษาพระวจนะพระเจ้าไม่ใช่เพื่อที่เราจะได้แต้มได้ดาวเสร็จแล้วเราก็เอามาแลกเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาหนึ่งอย่าง เราไม่สามารถทำให้พระเจ้าโปรดปรานได้โดยการประพฤติของเราเราศึกษาพระวจนะพระเจ้าเพื่อที่เราจะเรียนรู้ว่าพระองค์ได้ทำอะไรเพื่อเราแล้วพระองค์ได้จัดเตรียมอะไรไว้เพื่อเราแล้ว เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงความรอดอันยิ่งใหญ่ของเราความเชื่อก็จะผงาดขึ้นมาข้างในเราเราเริ่มที่จะเชื่อพระเจ้า นี่เป็นชีวิตที่ดีกว่ามากจะทำให้เรามีสันติสุขในความสัมพันธ์กับพระเจ้า ถึงเราเชื่ออย่างถูกต้องก็ยังมีบางอย่างที่เรายังไม่เห็นมันเกิดขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดของเราโดยพระวจนะพระเจ้าพระวจนะพระเจ้าทำงานเสมอแต่การเปลี่ยนความคิดเป็นกระบวนการ ไปดูเราบอกว่ามีคนมาหาเขาแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันโกรธพระเจ้าที่พระองค์ไม่ทำสิ่งเนี้ย มาดูบอกว่าสำหรับเขามันไม่เชื่อมโยงกันเองด้วยซ้ำพระเจ้าไม่เคยไม่ทำอะไรนะคะ ถ้ามีใครไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็คงเป็นเขาเองมากกว่าที่ไม่เข้าใจไม่มารับไม่มาเอา คงเป็นเขาเองมากกว่าที่มีทัศนคติที่ไม่ถูกต้องที่ขวางทางสิ่งที่พระเจ้าต้องการจะทำพระเจ้าไม่เคยทำให้เขาผิดหวัง ถ้ามันจะเป็นอะไรได้แล้วก็ เขาต่างหากที่ทำให้พระเจ้าผิดหวัง แต่พระองค์ไม่เคยทำให้เขาผิดหวัง ในยุคขัดสนของเขาที่เขาเคยเล่าให้ฟังไม่ใช่พระเจ้าที่ไม่ได้เลี้ยงดูเขาแต่เป็นเขาเองต่างหากที่ไม่เข้าใจพระวจนะพระเจ้าเกี่ยวกับการรับการจัดเตรียมของพระเจ้า ตอนนั้นเขามีความเข้าใจว่าถ้าเขาไปทำงานชาวโลกอ่ะเป็นความบาปต่อพระเจ้า เขาถูกเรียกให้ทำงานรับใช้เขาคิดว่าเงินทั้งหมดจะต้องมาโดยทางพันธกิจ แต่ตอนนี้รู้ละว่าไม่ใช่ เขาเองคือคนที่ขวางการเลี้ยงดูของพระเจ้าที่เขาต้องการอย่างเร่งด่วนเหลือเกิน โดยการไม่ทำงาน ทันทีที่คุณเข้าใจว่าโดยพระคุณพระเจ้าพระเจ้าได้ทำทุกอย่างไว้แล้วเพื่อคุณทัศนคติผิดๆเหล่านี้ก็จะหมดไป พระเจ้าได้จัดเตรียมทุกอย่างที่คุณจะต้องการในชีวิตนี้ไว้แล้วถ้าคุณเข้าใจความจริงนี้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลย พระเจ้าได้ทำส่วนของพระองค์แล้ว ไม่ใช่เราที่พยายามจะให้พระองค์ทำอะไรอีก ไม่จำเป็นที่เราจะต้องรบเร้าอ้อนวอนพระเจ้า หลายคนเข้าใจสิ่งที่พระเยซูกำลังสื่อสารในลูกาบทที่สิบเอ็ดผิดหลังจากสอนเขาอธิษฐานพระองค์ก็ตรัสในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่ห้าถึงแปดบอกว่า ผู้ใดในพวกท่านมีมิตรสหายคนหนึ่งและจะไปหามิตรสหายนั้นในเวลาเที่ยงคืนพูดกับเขาว่าเพื่อนเอ๋ยขอให้ฉันยืมขนมปังสามก้อนเถิดเพราะเพื่อนของฉันคนหนึ่งเพิ่งเดินทางมาหาฉัน และฉันไม่มีอะไรจะให้เขารับประทาน ฝ่ายมิตรสหายที่อยู่ข้างในจะตอบว่าอย่ารบกวนฉันเลยประตูก็ปิดเสียแล้วทั้งพวกลูกก็นอนร่วมเตียงกับฉันแล้วฉันจะลุกขึ้นหยิบให้ท่านไม่ได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า แม้เขาจะไม่ลุกขึ้นหยิบให้คนนั้นเพราะเป็นมิตรสหายกันแต่ว่าเพราะวิงวอนมากเข้า เขาจึงจะลุกขึ้นหยิบให้ตามที่เขาต้องการ ส่วนใหญ่เนี่ยสอนพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนคนนี้ ที่เมื่อคุณมาขอให้ช่วยพระองค์ก็จะตอบคุณประมาณว่าเรานอนแล้วลูกเราก็นอนแล้ว เราหลับแล้วนั้นอย่ามากวนใจเรา ดังนั้นเราก็ต้องรบเร้าอ้อนวอนเราจะต้องไม่ให้พระองค์หลับต่อ นะเราจะต้องไม่ให้พระองค์พักผ่อนเลยไม่ให้พระองค์ลุกขึ้นมาและประทานสิ่งที่เราต้องการให้ได้เพื่อจะกำจัดเราไปซะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์ตอนนี้สอนเลยนะคะ นี่คือการตรงกันข้ามไม่ใช่การเปรียบเทียบความเหมือนแต่เปรียบเทียบความแตกต่าง ไม่ได้ดูบอกว่าเขาใช้หลักการเปรียบเทียบความแตกต่างเนี่ยบ่อยครั้งด้วยกัน เขาจำได้ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไปช่วยเพิ่งรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ติดเตียงด้วยโรคที่อันตรายมากๆแล้วผู้ชายคนนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าพระเจ้าต้องการจะรักษาเขาหรือเปล่า ไม่ได้ดูก็ไปแบ่งปันพระวจนะมาสักระยะหนึ่งละแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่เชื่อสักที ระหว่างที่บารุคิดอยู่ว่าจะทำยังไงเพื่อให้ผู้ชายคนนี้ตระหนักถึงความจริง เขาก็เหลือบไปเห็นภรรยาของผู้ชายคนนี้กำลังคุกเข่าอยู่ที่ข้างเตียง เขาก็ถามผู้ชายคนนี้ว่า คุณคิดว่าภรรยาของคุณเนี่ยต้องการให้คุณทุกข์ทรมาน เจ็บปวดและในสุดก็ตายอย่างนั้นหรือผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าโอ้ไม่ภรรยาผมรักผมมากๆเลย มีอะไรที่เธอจะทำได้เพื่อให้ผมหายดีแล้วก็เธอจะทำแน่นอน มาเรียดูก็ถามต่อ คุณกับภรรยาก็คงโต้แย้งทะเลาะกันบ้างใช่ไหมบางครั้งบางคราผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าเออใช่ แต่ก็ไม่มีอะไรเลยที่ผมทำที่จะทำให้เธอต้องการให้ผมทนทุกข์เจ็บปวดขนาดนี้แล้วก็ตายไป มารีดูก็เลยบอก และคุณคิดว่าภรรยาคุณซึ่งเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบรักคุณมากกว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์รักคุณอย่างนั้นหรือ ผู้ชายคนนี้ก็เลยหยุดทุกการโต้แย้ง พระเจ้าเป็นความรักค่ะหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อที่แปดบอกอย่างนั้น พระเจ้าผู้ซึ่งสมบูรณ์แบบรักคุณไม่มีที่สิ้นสุดมากกว่ามนุษย์ที่มีตำหนิคนไหนจะรักคุณได้ นี่คือสิ่งที่พระเยซูพยายามจะสื่อสารผ่านอุปมานี้พระองค์ถามคุณที่เนี่ยมีใครที่มีเพื่อนไม่ใช่คนรู้จักไม่ใช่แค่คนคุ้นเคย แต่คนที่เราเรียกว่าเขาเป็นเพื่อน พระองค์ถามที่นี่มีใครสักกี่คนที่มีเพื่อน ที่ถ้าคุณมีความเดือดร้อนกลางดึกโทรศัพท์ไปหาเขาบอกรถฉันเสียมาช่วยหน่อยได้ไหมมีใครไหมที่มีเพื่อนที่บอกว่าฉันนอนแล้วลูกก็นอนแล้วไม่แม่ก็สนใจคุณหรอกไปโทรหาคนอื่นไป คนแบบนี้คงไม่เรียกเป็นเพื่อนใช่ไหมฮะ พระเยซูกำลังบอกว่าคุณรู้จักใครซึ่งคุณถือว่าเขาเป็นเพื่อนที่จะปฏิบัติกับคุณอย่างหยาบคายแบบนี้ไม่มีใช่ไหมคะ ไม่มีเพื่อนที่ไหนจะปฏิบัติกับเราแบบนั้น และทำไมเราถึงคาดหวังว่าพระเจ้าเป็นแบบนั้นล่ะ ทำไมคุณคิดว่าคุณต้องรบเร้าพระองค์ คำสอนที่แท้จริงของพระธรรมตอนนี้ตรงกันข้ามกับที่มักจะถูกตีความ พระธรรมตอนนี้กำลังบอกว่า ถ้าหากว่าคุณคาดหวังความเมตตาความปราณีจากมนุษย์ธรรมชาติคนหนึ่งขนาดนั้น คุณควรจะคาดหวังจากพระเจ้าให้ตอบคำอธิษฐานของคุณโดยที่ไม่ต้องมารบเร้ามากขนาดไหน พระคัมภีร์ในตอนนี้กำลังให้เห็นความแตกต่าง และบริบทก็ชัดเจนว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ พระเยซูพูดต่อนะคะ ในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อเก้าถึงสิบสาม เราบอกท่านทั้งหลายว่าจงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน เพราะว่าทุกคนที่ขอก็จะได้ ทุกคนที่แสวงหาก็จะพบและทุกคนที่เคาะ ก็จะเปิดให้เขา มีผู้ใดในพวกท่านที่เป็นบิดา ถ้าบุตรขอขนมปังจะเอาก้อนหินให้เขาหรือ หรือถ้าขอปลาจะเอางูให้เขาแทนปลาหรือ หรือถ้าเขาขอไข่จะเอาแมงป่องให้เขาหรือ เพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนชั่วยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ ในบริบทนี้เราเห็นว่าพระเยซูกำลังพยายามจะทำอะไร พระองค์ถามคนเหล่านั้นว่า มีพวกท่านในที่นี้สักกี่คนที่จะปฏิบัติกับลูกของท่านอย่างเลวร้ายอย่างนี้ ก็คือเขามาขอขนมปังท่านจะให้หินไปแทน หรือถ้าเขามาขอไข่จะเอาแมงป่องให้เขา มีใครบ้างไหมที่ปฏิบัติกับลูกเขาแบบนั้น หวังว่าจะไม่มีนะคะ ถ้ามีใครปฏิบัติแบบนั้นกับลูกที่อเมริกาเขาจะมีหน่วยงานที่จะไปดำเนินคดีกับคุณเลย เพราะว่าการปฏิบัติกับเด็กแบบนั้นผิด ถ้าหากว่าเราผู้ซึ่งบาปมีความชั่วร้ายทำสิ่งต่างๆเพื่อความเพลิดเพลินของตัวเองเท่านั้น เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น ยังรู้จักปฏิบัติกับลูกได้อย่างดี แล้วทำไมคุณถึงมาคิดว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จะเมตตาคุณน้อยกว่ามนุษย์ธรรมดา ทำไมคุณถึงได้มาคิดว่าเราซึ่งเป็นลูกของพระองค์จำเป็นต้องมารุมเร้าพระองค์ เราคิดว่าพระเจ้าจะไม่ตอบสนองต่อคนหนึ่งคน ที่ขอให้ฤทธิเดชของพระองค์เทลงมา ดังนั้นเราก็เลยต้องไปหาคนหนึ่งร้อยล้านคนมารวมตัวกัน เพื่อจะโน้มน้าวใจพระเจ้า เพื่อจะรุมเร้าพระเจ้า และบังคับให้พระองค์ส่งการฟื้นฟูลงมา มีทัศนคติที่ผิดผิดหลายทัศนคติด้วยกันในพระกายของพระคริสต์ทุกวันนี้ เราจำเป็นจะต้องมาเข้าใจถึงการใช้ชีวิตที่สมดุลระหว่างพระคุณและความเชื่อ พระเจ้าโดยทางพระคุณได้คาดการณ์ความต้องการของมวลมนุษยชาติและระดับบุคคลไว้หมดแล้ว อะไรที่มนุษย์ต้องการในชีวิตพระเจ้าคาดการณ์ไว้หมดแล้ว และพระองค์เตรียมไว้ให้ก่อนที่คุณจะต้องการมันเสียอีก ก่อนที่คุณจะมีปัญหาใดๆ พระเจ้าเตรียมคำตอบไว้ให้แล้ว ก่อนที่คุณจะมีความต้องการใดๆ พระเจ้าเตรียมสิ่งที่คุณต้องการนั้นไว้ให้แล้ว พระเจ้าเตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้ว ไม่มีสิ่งใดเลยที่คุณต้องการในชีวิตนี้ และพระองค์แปลกใจ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปหาพระองค์ รบเร้าพระองค์ให้ช่วย โอ้พระเจ้า ไม่รู้พระองค์สามารถทำได้สำเร็จไหมนะ พระองค์จัดการทุกเรื่องให้คุณเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีประสบการณ์สิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้แล้วนั้น นอกจากคุณจะมาตอบสนองต่อสิ่งที่จัดเตรียมไว้นั้นต่อพระคุณนั้นโดยความเชื่อ แทนที่จะตื่นตระหนก ตกใจกลัว หวาดหวั่น คุณต้องเรียนรู้ที่จะวางใจในสิ่งที่พระองค์ได้ทำแล้ว เรียนรู้ที่จะพักสงบ และพูดว่าพระบิดา ลูกไม่สนหรอกนะว่าหมอจะไปไหน ลูกรู้ว่าพระองค์ได้ตรัสว่าอะไร และลูกวางใจในพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระองค์ได้จัดเตรียมทุกอย่างที่ลูกต้องการไว้ให้แล้ว ทันทีที่คุณมีทัศนคติแบบนี้และเริ่ม
ใช้ชีวิตตามนี้จริง ๆ
มันจะก่อให้เกิดสันติสุข คุณรู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้กับคุณ โดยที่พระเจ้าไม่ได้คาดการไว้แล้ว พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ก่อนที่คุณจะต้องการมันเสียอีก คุณจะมีความมั่นใจว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องกลัวว่ามารจะทำอะไรกับคุณได้ มันไม่สำคัญอีกเลย เพราะว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมทุกอย่างมาให้แล้ว และนั่นคือความเชื่อ ความเชื่อจะทำให้คุณสม่ำเสมอ คุณเป็นคริสเตียนแบบที่ขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่า ขึ้นตราบใดที่ทุกอย่างมันยอดเยี่ยม เหตุร้ายเกิดขึ้นในชีวิต คุณก็ดิ่งลงไปสู่หุบเขา ขณะที่คุณอยู่ในหุบเขานั้น คุณก็จนตรอก แล้วก็เริ่มแสวงหาพระเจ้า ขอร้องพระองค์ อ้อนวอนพระองค์ จนกระทั่งพระองค์ปรากฏ แล้วคุณก็ขึ้นมาใหม่ ถ้านั่นเป็นคุณแล้วก็คุณเป็นมนุษย์เนื้อหนังอย่างมาก คุณไม่ได้พักสงบในพระเจ้า คุณกำลังใช้ชีวิตตามสิ่งที่คุณเห็นในโลกธรรมชาติ คุณไม่เข้าใจว่าพระเจ้าโดยทางพระคุณได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้ว ถ้าคุณเข้าใจความจริงนี้จะทำให้คุณสม่ำเสมอ มันจะทำให้คุณเหมือนเดิมในทุกสถานการณ์ เพราะพระเจ้าเหมือนเดิมตลอดเวลา ความชื่นชมยินดีคุณอาจจะขึ้นขึ้นลงลง การเงินเงินคุณก็ขึ้นขึ้นลงลง สุขภาพคุณก็ขึ้นขึ้นลงลง สถานการณ์ในชีวิตขึ้นขึ้นลงลง การจัดเตรียมของพระองค์ก็ยังเหมือนเดิม ไม่ได้ขึ้นลงลงไปตามปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่เลย คุณก็สามารถจะมีชีวิตที่สม่ำเสมอคงที่คงวาได้ ฉันไม่กลัวข่าวร้ายใดๆ เพราะฉันรู้ว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมสิ่งที่ฉันต้องการไว้ให้แล้ว ฉันไม่จำเป็นจะต้องทำสิ่งใดเพื่อบังคับให้พระองค์ตอบสนอง มันเป็นข่าวดีจริงๆค่ะ คริสเตียนน้อยคนนักที่จะมีทัศนคติแบบนี้ เพราะคริสเตียนน้อยคนนักที่เข้าใจว่าเรารอดโดยพระคุณทางความเชื่อ เขาไปเน้นพระคุณจนถึงจุดที่เขาไม่ทำอะไรเลย ปฏิเสธที่จะใช้สิทธิอำนาจจัดการกับซาตาน และยอมให้มันเล่นงานเขา เพราะเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับการมีอำนาจสูงสุดของพระเจ้า หรือไม่เขาก็ไปอีกขั้วหนึ่ง เขาไปเน้นความเชื่อ อดอาหารไม่มีวันหยุดหย่อน รุมเร้าพระเจ้าไม่มีวันหยุดหย่อน พยายามชักจูง บังคับให้พระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่าง ในความหมายหนึ่งพวกเขากลายมาเป็นพระเจ้าเสียเอง เขาถือเป็นความรับผิดชอบของตัวเองที่จะให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น ทั้งสองขั้วจะทำให้คุณผิดหวังและหงุดหงิดใจอย่างมาก มีบางพีที่สอนเรื่องเกี่ยวกับทูตสวรรค์และเกี่ยวกับว่าทูตสวรรค์เนี่ยทำงานยังไง อย่างในมัทธิวบทที่ สิบแปด ข้อสิบ บอกว่าจงระวังให้ดีอย่าดูหมิ่นผู้เล็กน้อยเหล่านี้สักคนหนึ่งด้วยว่าเรากล่าวกับท่านทั้งหลายว่าบนสวรรค์ทูตสวรรค์ประจำของเขาเฝ้าอยู่เสมอต่อพระพักตร์พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ในฮีบรูบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ บอกว่าทูตสวรรค์ทั้งปวงเป็นแต่เพียงวิญญาณผู้ปรนนิบัติที่พระองค์ทรงส่งไปช่วยเหลือบรรดาผู้ที่จะรับความรอดเป็นมรดกมิใช่หรือ บางคนก็สอนว่าเราต้องเป็นคนสั่งทูตสวรรค์บอกทูตสวรรค์ว่าให้ไปนู่นให้ทำนี่ คุณต้องบัญชาทูตสวรรค์ให้ปกป้องคุณเวลาคุณเดินทาง จะขึ้นเครื่องบิน ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถบัส เราจะต้องตั้งทูตสวรรค์ไว้ประจำทุกประตูรถของเรา ทั้งที่พระวจนะนั้นพูดอย่างชัดเจนเลยว่าทูตสวรรค์นั้นเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ทูตสวรรค์ไม่ฟังคุณ แต่ซาตานกำลังฟังคุณว่าคุณกำลังพูดอะไรอยู่ ถ้าคุณพยายามที่จะบัญชาทูตสวรรค์ให้เฝ้าประตูรถของคุณ แต่ในที่สุดคุณก็พูดออกมาบอกว่าถ้ามีใครจะโดนรถชนก็ฉันนี่แหละ ถ้าคุณพูดอย่างนี้เสร็จแล้วซาตานก็จะเอาคำพูดคุณไปใช้เพื่อประโยชน์ของมัน และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณพูด ที่จะบอกว่าฉันคือผู้รับพร ฉันได้รับการพิทักษ์รักษา มีทูตสวรรค์เฝ้าดูแลอยู่เหนือฉัน มันดีค่ะ แต่ให้รู้ไว้ด้วยนะคะว่าทูตสวรรค์เนี่ยเฝ้าอยู่เฉพาะหน้าพระพักตร์พระเจ้า ทูตสวรรค์ไม่ได้ฟังคำแนะนำจากเรา เราไม่ได้ฉลาดพอที่จะสั่งทูตสวรรค์ให้ไปทำอะไรได้อย่างถูกต้อง มีหลายอย่างในชีวิตเราที่เกิดขึ้นที่เราไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ากำลังเกิดขึ้น เมื่อเราไปสวรรค์เราก็จะรู้ว่ามีหลายครั้งด้วยกันที่ซาตานพยายามจะฆ่าเรา แต่เราไม่รู้เลย เพราะเรามัวแต่เดินในความชื่นชมยินดีในสันติสุข เชื่อพระเจ้าวางใจพระเจ้าอยู่ พระเจ้าบัญชาทูตสวรรค์ของพระองค์และพระเจ้าพยายามรักษาเราไว้ ทูตสวรรค์มีอยู่จริง และทูตสวรรค์พยายามรักษาเรา มีทูตสวรรค์อยู่กับเราในเวลานี้ แต่เป็นพระเจ้าที่บัญชากำกับทูตสวรรค์เหล่านั้น เป็นพระเจ้าที่ดูแลรักษาเรา คนจำนวนมากทีเดียวคิดว่าเขาต้องบัญชาทูตสวรรค์ แล้วก็ทูตสวรรค์จะไม่ทำอะไรเลยนะ ถ้าเขาไม่ไปสั่งทูตสวรรค์ให้ทำ เราจะเป็นพระเจ้าที่แย่มากนะคะ มันจะดีกว่ามากนะคะ ถ้าเราจะวางใจพระเจ้า และยอมให้พระองค์เป็นคนกำกับทูตสวรรค์ พระองค์สามารถเห็นสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นได้ พระเจ้าสามารถดูแลสิ่งต่างๆได้ดีกว่าเรามาก ให้เราไว้ใจพระเจ้า ความจริงทั้งหลายที่เรากำลังเรียนเป็นความจริงที่เป็นพื้นฐานชีวิตคริสเตียนที่สำคัญมากๆเลย คุณอาจจะเรียกได้ว่าเป็นคริสเตียนหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ได้นะคะ บทเรียนแรกที่คริสเตียนต้องเรียนเลยแหละ เป็นพื้นฐานที่สุด ถ้าคุณยึดความจริงเหล่านี้ไว้ มันจะมีผลอย่างยิ่งใหญ่ในทางบวกกับคุณ ถ้าคุณคิดว่าพระเจ้าควบคุมทุกอย่างอยู่ และพระองค์เป็นคนให้เกิดหายนะความเจ็บป่วยและเรื่องทุกข์ใจ มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะต้านทานสิ่งเหล่านั้น เพราะคุณจะกลัวว่าคุณกำลังต้านทานพระเจ้า ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าคุณคิดว่าพระเจ้ากำลังตอบสนองต่อคุณ และคุณคือคนที่จะทำให้พระองค์เคลื่อน ด้วยความเชื่ออันยิ่งใหญ่ของคุณ คุณก็ผิดแล้ว คุณไม่สามารถรับผิดชอบขนาดนั้นได้หรอก คุณไม่มีศักยภาพที่จะรับผิดชอบสิ่งยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้ พระเจ้ารักคุณมากกว่าคุณรักตัวคุณเอง พระเจ้ารักครอบครัวคุณมากกว่าคุณรักเขา พระเจ้าต้องการให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าคุณต้องการเพื่อตัวเองเสียอีก พระเจ้าโดยทางพระคุณได้จัดเตรียมทุกอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องมีเพื่อทำตามแผนงานของพระองค์ให้สำเร็จ เตรียมไว้ให้หมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เพียงคุณต้องพักสงบในพระองค์ วางใจว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมทุกอย่างที่คุณต้องการไว้แล้ว มันฟังดูเหมือนง่าย แต่สิ่งที่ยากที่สุดเลยก็คือการพักสงบนี่แหละค่ะ ในฮีบรูบทที่สี่ข้อสิบเอ็ดบอกว่าให้เราอุตส่าห์เข้าในที่สงบสุขนั้น ฟังดูเหมือนขัดกันเองใช่ไหมคะ อุตส่าห์พักสงบ ไอ้พักสงบมันก็ต้องไม่อุตส่าห์แล้วสิ แต่พระองค์บอกให้อุตส่าห์พักสงบนะ มันฟังดูเหมือนขัดกัน แต่นี่คือความจริงค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดที่คุณจะเคยทำในชีวิตนี้ก็คือไปถึงที่ที่คุณวางใจในพระเจ้าว่าพระองค์ได้ทำทุกอย่างแล้ว แทนที่จะคิดว่ายังมีบางอย่างที่พระองค์ยังไม่ได้ทำ มันก็ท้าทายที่คุณจะต้องควบคุมการพูด ควบคุมการประพฤติ และควบคุมความวิตกกังวล คุณจะต้องสนใจพระวจนะพระเจ้า และเริ่มควบคุมความคิดของคุณ ด้วยความรู้แท้ของพระเจ้า แทนความรู้ที่โลกบอกคุณ นี่ก็ต้องใช้ความอุตสาห์ อาจารย์เปาโลพูดไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสิบบอกว่า แต่ข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่าพวกเขาเสียอีก ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเองทำ แต่เป็นด้วยพระคุณของพระเจ้าซึ่งดำรงอยู่กับข้าพเจ้า พระเจ้าโดยทางพระคุณได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว แต่มันใช้ความอุตสาห์ในด้านของเรา ที่จะวางใจ ที่จะพักสงบในความจริงที่ว่าพระเจ้าได้ทำแล้ว ขอบคุณพระเจ้านะคะ